พาไปทำบุญไหว้พระที่วัดบางพลีใหญ่ใน และพาไปเดินเที่ยวตลาดน้ำโบราณบางพลีที่จังหวัดสมุทรปราการ ถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกด Subscribe ให้กับช่อง Black Cats and I Channel ด้วยนะคะ ก่อนที่เราจะไปไหว้พระและไปเดินเที่ยวตลาดน้ำโบราณ เราก็มานั่งเรือกันก่อนนะคะคุณผู้ชม
But she's got ice cream, so she's gonna go up there to the old market and sell her ice. They actually
เราไม่เคยมาแถวนี้มาก่อนเลยนะคะคุณผู้ชม เราก็เลยตัดสินใจนั่งเรือล่องคลองสำโรงกันค่ะ ค่าบริการก็แค่ 20 บาทเองค่ะคุณผู้ชม จากระยะทางวัดบางพลีใหญ่ในไปจนถึงวัดบางพลีใหญ่กลางค่ะคุณผู้ชม จากนี้ก็ไม่ไกลนะคะคุณผู้ชมแค่ไปแล้วก็กลับวนมาอีกที ถือว่านั่งเรือเที่ยวกันค่ะ ตลาดโบราณก็ใหญ่อยู่เหมือนกันนะคะคุณผู้ชม ตอนแรกคิดว่ามีอยู่แค่นั้น แค่ข้ามสะพานสีฟ้ามาอีกหน่อยนึง ก็จะมีตลาดยาวไปถึงตรงนู้น
He's yelling at him. <laughs> He's pushing the rope down.
กดไว้นะ เดี๋ยวค่อยลากไปให้
แต่เที่ยวน้อยเดี๋ยวก็หมด
กดไว้นะ
ใช่ใช่จ้ะ
เดี๋ยวลากให้เป็นก้อน
Over there goes into more of this.
เดี๋ยววัดอีกเที่ยวก็ก้อนนึง
ไม่หมดไว้
ไม่เป็นไร
ตอนแรกก็คิดว่าคุณลุงเสื้อสีเขียวกำลังจะกำจัดวัชพืช แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ค่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวเรากลับมาไขปริศนาตอนขากลับกันค่ะ
Pretty nice look at the jetty. Couple of kitchens here built out onto the canal.
ใกล้ถึงวัดบางพลีใหญ่กลางแล้วค่ะคุณผู้ชม อยู่นู่นไงคะที่เห็นเจดีย์ใหญ่ๆ ถึงแล้วค่ะวัดบางพลีใหญ่กลาง แต่เราไม่ได้ขึ้นไปที่วัดนี้นะคะ เราแค่มานั่งเรือเล่นเฉยๆค่ะคุณผู้ชม วัดนี้มีพระนอนที่ยาวที่สุดในประเทศไทยเลยนะคะคุณผู้ชม สามารถที่จะเดินเข้าไปข้างในตัวพระนอนได้เลยนะคะคุณผู้ชม เดินขึ้นไปจนถึงหัวใจของท่าน แล้วไปกราบไหว้ปิดทองที่หัวใจท่านได้เลยค่ะ ตอนนี้คนขับเรือก็กำลังวนเรือกลับไปที่วัดบางพลีใหญ่ในกันค่ะ ได้เวลาเฉลยแล้วค่ะว่าคุณลุงเสื้อสีเขียวกำลังทำอะไรตอนขาไปนะคะ นั่นก็คือ
Do they charge you to go
คุณลุงทำสะพานเรือค่ะ
And this guy, his job is just to pull the boat back. I have the old lady pulling on it, you see? I love it.
ตั้งใจให้ดีนะ
2 บาทเหรอ
Too much.
แล้วคุณลุงก็เก็บค่าบริการคนละ2 บาทค่ะ
But the old lady was pulling on the rope, and the old man
ภูมิปัญญา ชาวบ้านเลยนะคะเนี่ยคุณลุงเนี่ย
pulling it across here to that boat
จริงๆแล้วเขาก็มีสะพานนะคะคุณผู้ชม แต่ว่ามันก็จะเดินไปอีกประมาณ
Instead of walking.
50 เมตร ไม่เกิน100 เมตรนะคะคุณผู้ชม ถ้าใครขี้เกียจเดินไปถึงสะพาน ก็สามารถใช้บริการคุณลุงได้นะคะ ถึงวัดแล้วนะคะ แต่คุณลุงคนขับเรือ เขาขับเรือไป เพื่อที่จะหาที่กลับเรืออยู่ค่ะ ไปกลับเรือไกลเหมือนกันนะคะ ก็ถือว่าคุณลุงพาไปชมวิถีชาวบ้านชาวบางพลี คลองสำโรง
For the guy out here. Now you see this pole right here? This has a net on the bottom of it. So they drop that down and then they lift it up and they can catch fish that way. And then these floating plants are actually a little farm.
โห ตรงนี้สวยมากเลยค่ะคุณผู้ชม ไม่รู้ว่ามันเป็นร้านอาหารหรือว่าอะไร
Looks like he paddled over there to pick that lady up. And we're back over here at the
คราวนี้ถึงจริงๆแล้วล่ะค่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวจอดขึ้นเรือ แล้วก็ไปไหว้พระกันค่ะ
ปฏิทิน
เข้ามาถึงข้างในวัดแล้วค่ะคุณผู้ชม
แต่ฟังดีๆ จะได้
วัดบางพลีใหญ่ ตั้งอยู่ริมคลองสำโรง
360 บาทนี่เปลี่ยนหลังคา
ตำบลบางพลีใหญ่ จังหวัดสมุทรปราการ
วันนี้จะมอบให้เฉพาะท่านที่มีจิตศรัทธาร่วมบริจาคทรัพย์
เดิมชื่อวัดพระพลาชัยชนะสงคราม
เปลี่ยนหลังคาเปลี่ยนกระเบื้องถึงเรามีทิ้งทันทีเมื่อเราตาย
ในประวัติบอกว่าวัดนี้สร้างในสมัย
บ้าน10 ล้านเราก็เอาไปไม่ได้ 20 ล้านก็เอาซื้อที่ดินนี่แหละ
สมเด็จพระนเรศวรมหาราช พระองค์ทรงยาตรากองทัพขับไล่ข้าศึกมาทางทิศตะวันออก
จะไปรอเราอยู่ในภพหน้า
และได้ทำพิธีกรรม
เรา
พลีกรรมบวงสรวงตามตำรับพิชัยสงคราม เมื่อชนะสงคราม พระองค์กลับมาสร้างพระพลานี้ และเรียกวัดนี้ว่า พระพลาชัยชนะสงคราม แล้วเปลี่ยนชื่อเป็นวัดบางพลีใหญ่ใน และต่อมาได้มีพระพุทธรูปองค์ใหญ่ได้มาประดิษฐานที่อุโบสถ ตามตำนานนั้นเขาได้เล่ากันว่าได้มีพระพุทธรูป3องค์ลอยน้ำมา องค์แรกหลวงพ่อบ้านแหลม อยู่ที่จังหวัดสมุทรสงคราม องค์ที่2หลวงพ่อโสธรอยู่ที่จังหวัดฉะเชิงเทรา และองค์สุดท้ายนั่นก็คือหลวงพ่อโตอยู่ที่จังหวัดสมุทรปราการ ตอนแรกที่เห็นหลวงพ่อโตก็รู้สึกเลยว่าหลวงพ่อโตนั้นมีลักษณะที่งดงามมากเลยค่ะคุณผู้ชม หลวงพ่อโตนั้นเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย ศิลปะสมัยสุโขทัย หลวงพ่อโตศักดิ์สิทธิ์มากเลยค่ะคุณผู้ชม ผู้คนนี้หลั่งไหลมากราบไหว้ท่านกันเยอะมากเลยค่ะ ต่อไปเราไปที่วิหารเก่ากันค่ะ โอ้ข้างในนี้ก็สวยนะคะคุณผู้ชม เดี๋ยวขอกราบไหว้พระก่อนนะคะ ไหว้พระเสร็จแล้วเราก็ไปตลาดน้ำโบราณกันค่ะ ดอกแคถุงเบลเลอร์ 20 บาทเลยค่ะคุณผู้ชม ถูกมากๆเลยค่ะ จัดไป1ถุง เอาไปแกงส้มกันค่ะ ไปเราไปที่ตลาดน้ำโบราณบางพลีกันค่ะ เข้ามาข้างในก็จะมี ร้านขายสังฆทาน ต่อไปก็จะเป็นข้าวเหนียวปิ้ง มีหลายไส้เลยนะคะ ร้านเดียวกันนะคะคุณผู้ชมเขาขายขนมเบื้องด้วยค่ะ ร้านนี้เขาขายหลายอย่างนะคะ ทั้งขนมทั้งอาหาร มีน้องแมวด้วยค่ะ ชื่อดาวเรือง
And a cat up on top of the refrigerator.
ดาวเรือง
<laughs> Found a comfy spot.
อ๋อ คุณพี่เขากำลังตักน้ำเก๊กฮวยบรรจุใส่ถุง ถัดไปเป็นร้านขายก๋วยเตี๋ยว ตอนนี้ก็เที่ยงแล้วอะค่ะคุณผู้ชม คงต้องหาอะไรกินกันแล้วล่ะค่ะ ตลาดน้ำที่นี่ยังดูเป็นบรรยากาศเก่าๆอยู่เลยนะคะคุณผู้ชม ทางเดินก็ยังเป็นไม้อยู่เลยค่ะ
The 100 years market is
ร้านนี้ขายขนมโบราณค่ะคุณผู้ชม โห ขนมเยอะมากเลยนะคะเนี่ย ร้านนี้ขายหมากพลูค่ะคุณผู้ชม สมัยก่อนนั้นนะคุณยายชอบทานมากเลยค่ะ หิวแล้วเราไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือกันดีกว่าค่ะ พ่อค้าร้านนี้พูดจาเพราะเพราะค่ะคุณผู้ชม ทานอิ่มแล้วเราก็เดินกันต่อนะคะ
Got the red pork and some of the Thai sauce.
คุณลุงที่โบกมือบายบาย มาขายไอศครีมอยู่ตรงนี้เองค่ะ
The little boy wants some. <laughs> So 20 baht for one of the cups.
พอข้ามสะพานมานะคะ คุณผู้ชมก็จะมีตลาดอีกนะคะ คิดว่าตรงนี้น่าจะเป็นโซนใหม่ที่เขาทำขึ้นมา เราจะเดินกลับกันแล้วนะคะคุณผู้ชม ถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ คอมเมนต์ and share แล้วอย่าลืมช่วยกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ